โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาอยู่กับผม windsonicz สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันกับเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป replay ของการปะทะกันระหว่าง deck Zoodiac ที่เล่นโดยผมนะครับ แล้วก็ deck Virtual World ที่เล่นโดยฝั่งตรงข้าม ซึ่งการ duel นี้เนี่ยเป็นการ duel ใน Exceed Event นะครับ ก็รอบนี้เนี่ยผมได้เริ่มคนหลังนะครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นเขาใช้ Emergency Teleport นะครับ อัญเชิญแบบพิเศษ Monster Psychic Level 3 หรือต่ำกว่าจากมือหรือ deck ได้ 1 ตัว เขาอัญเชิญมาเป็นตัวเหนียนๆนะครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของจิจิเล็งเป้าเป็นเหนียนๆที่เป็น monster แล้วก็จะสามารถส่งการ์ด Virtual World ที่เป็นเวทมนต์จาก deck ลงสุสานเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษตัวมันลงไปได้ครับ แล้วก็ไอ Virtual World Gate เวทต่อเนื่องใบนี้นะครับ จะสามารถ banish ตัวเองจากสุสานออกนอกเกม เพื่อ search การ์ด Monster Virtual World 1ใบจาก deck ขึ้นมือได้ แล้วก็หลังจากนั้นทิ้งการ์ด1ใบบนมือลงสุสาน เขา search เป็นลูลูนะครับ แล้วก็ทิ้ง Cross Out Designator ไป แล้วก็เอฟเฟกของลูลูครับผม เล็งเป้าเป็นจิจิที่เป็น monster นะครับ ส่งการ์ด Virtual World ที่เป็นกับดักจาก deck ลงสุสาน เพื่อเชิญแบบพิเศษตัวเองลงมาได้ แล้วก็จะได้ search การ์ดเวทมนต์ Virtual World ขึ้นมือครับ จากนั้นก็สั่งใช้งาน Virtual World City เกาลูนนะครับ เอา Virtual World กับดักต่อเนื่องชูเชอร์มาแปะไว้ และหลังจากนั้นก็ใช้เอฟเฟกของ Virtual World เหล่าๆนะครับ เล็งเป้าเป็น Virtual World Monster Lulu ส่งเป็น Virtual World กับดักต่อเนื่องใบนี้นะครับ จาก deck ลงสุสานเพื่ออัญเชิญแบบพิเศษตัวมันลงมาได้ แล้วก็ไอ้ Virtual World Shooter นะครับ สามารถ banish การ์ดใบนี้จากสุสานออกนอกเกม แล้วเลือกที่จะเพิ่มหรือลด level Monster Virtual World 1 ตัวบน field ได้3 level ครับเขาเลยจะเพิ่มเวลให้เนียนๆนะครับ เป็น level 6 level 6 2 ตัว อัญเชิญ Exceed เป็น Beatrice ครับ แล้วก็ใช้เอฟเฟกของ Beatrice นะครับ ถอดวัตถุดิบ Exceed 1 ใบ สามารถส่งการ์ด1ใบจาก deck ลงสุสานได้ เขาส่งเป็น Water Enchantress นะครับ แล้วก็ Water Enchantress นะครับ Banish search Light of Aramisia จาก deck ขึ้นมือ สั่งใช้งาน Light of Aramisia ครับผม อัญเชิญแบบพิเศษ adventurer token 1 ตัว แล้วก็เอา Fateful Adventure มาแปะนะครับ จากนั้นก็ Monster Level 3 2 ตัวครับ อัญเชิญ Exceed เป็น The Sea Dragon ครับ จากนั้นเอฟเฟกของ Fateful Adventure ก็จะทำงานนะครับ ถ้ามี Monster ถูกอัญเชิญนะครับ จะสามารถเอาเวทสวมใส่ของ adventurer token ขึ้นมือได้ 1 ใบเขาเลือกที่จะ search เป็น Dragoback ขึ้นมือนะครับ แล้วก็ Sea Dragon นะครับ ถอยวัตถุดิบ Exceed 1 ใบ เอา Monster Level 3 ที่ถูก Banish ออกนอกเกมอัญเชิญพิเศษลงมาได้ เขาเลือกอัญเชิญเป็น Water Enchantress นะครับ Level 3 และเหนียนๆนะครับผม ถ้าเห็น Monster Level 3 ถูกอัญเชิญแบบพิเศษ จะสามารถกระโดดกลับมาจากสุสานได้ครับ แล้วก็เขาก็กด Fateful Adventure อีกทีหนึ่งนะครับ จะสามารถ search การ์ดที่พูดถึง Adventure Token 1ใบจาก deck ขึ้นมือได้ หลังจากนั้นทิ้งการ์ด1ใบบนมือลงสุสาน เขา search เป็น Illegal Knight นะครับ แล้วก็ทิ้ง Dragoback แล้วก็ Dragoback ครับผม ถ้าการ์ดนี้ตกสุสาน จะสามารถนำมันไปสวมใส่ให้กับ adventurer token ได้ครับ นี่นะ adventurer token แล้วก็ Monster Level 3 2 ตัวนะครับ อัญเชิญ Exceed อีกครั้งหนึ่งเป็น Super Quantum นะครับ แล้วก็ Illegal Knight ครับ ถ้าบน field เนี่ยมี adventurer token นะครับ จะสามารถอัญเชิญบทพิเศษการ์ดนี้จากบนมือได้ แล้วเขาก็จบ turn ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่า interrupt ของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับเขาก็จะมี Monster Exceed Rank 6 Beatrice จะสามารถโม่การ์ดอะไรก็ได้ 1 ใบจาก deck ลงสุสาน แล้วก็มี Illegal Knight ครับที่มี Quick Effect จะสามารถดีดการ์ดมากที่สุด 2 ใบที่อยู่บน field ของเราเนี่ยกลับขึ้นมือเราได้ครับ แล้วก็ Virtual World Gate Chooser นะครับ จะสามารถนำการ์ด Virtual World 2 ใบที่ถูก Banish ออกนอกเกมเนี่ยกลับเข้า deck และสามารถเลือกทำลายการ์ดบน field ได้ 1 ใบครับผม ซึ่งตอนนี้ในโซน Banish ของเขาเนี่ยก็มี Virtual World ที่มีชื่อแตกต่างกัน 2 ใบอยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกนี้เอา Virtual World กลับเข้า deck แล้วก็ยิงการ์ดบน field ผมได้อีก 1 ครั้งนะครับ มือผมค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ การ์ดแหกบอร์ดค่อนข้างเยอะเลย เข้า turn ผมครับผม draw การ์ดครับ draw ได้ monster Zoodiac พอดีเลยนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่ดีครับ แล้วก็ ผมเปิดด้วย Pot of Desire นะครับ Banish Top Deck 10 ใบนะครับ ออกนอกเกมแบบคว่ำหน้า แล้วผมเนี่ยจะสามารถ draw การ์ดจาก deck ได้ 2 ใบ เขาใช้เอฟเฟกของ Beatrice นะครับผม ถอด 1 แล้วก็โม่1ใบจาก deck ลงสุสานได้ ตัวที่เขาโม่เนี่ยก็เป็น monster สุดเก่งอย่าง Fairy Tail Snow นะครับ ไอตัวนี้เนี่ย ถ้าอยู่ในสุสานนะ จะสามารถ banish การ์ดใบอื่น 7 ใบของตัวเองนะ จากบนมือ field หรือสุสานออกนอกเกม และสามารถอัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้ได้ และถ้าการ์ดนี้เนี่ยถูกอัญเชิญปกติหรือแบบพิเศษนะครับ สามารถเล็งเป้า monster 1ตัวที่หงายหน้าอยู่บน field อีกฝ่าย แล้วก็จับมันคว่ำหน้าได้ครับ ซึ่งทั้ง2เอฟเฟกนี้เนี่ยไม่ใช่เอฟเฟกต์ one per turn นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะสามารถสั่งใช้งานได้เรื่อยๆ ถือว่าเป็นการ์ดที่เก่งมากเลยนะ Fairy Tail Snow draw 2นะครับ draw ได้แพงกระท็อปเพิ่มอีกใบหนึ่งนะครับ แล้วก็อุลละ แล้วผมก็ใช้ Lightning Storm นะครับผมทำลายแผงหลังเขาก่อน แล้วเขาใช้เอฟเฟกของ Virtual World Gate นะครับ เอา Virtual World 2 ใบที่ถูก banish กลับเข้า deck แล้วก็ทำลายการ์ดหนึ่งใบบน field นะครับ เขาเลือกทำลายเป็น Fateful Adventure จังหวะนี้เนี่ยเขาน่าจะอยากได้ของกลับเข้า deck นะครับ ก็เลยยิง Fateful ไป Dragoback ครับ ถ้าตกสุสานก็เอามันไปสวมกับ adventurer token ได้นะ แล้วผมก็กระโดดแพงกระท็อปออกไปเลยครับผม แล้วก็ใช้เอฟเฟกของแพงกระท็อปนะครับ สังเวยตัวเอง ผมเล็งเป้าเป็น Illegal Knight นะ เพราะว่าไอตัวเนี่ยมี Quick Effect ดีดการ์ด2ใบบน field ผมกลับขึ้นมือได้ครับ แล้วก็ Normal Zoodiac Whiptail ไปนะครับ แล้วเขาใช้เอฟเฟกของ Fairy Tail Snow นะครับ Banish การ์ด7ใบ อัญเชิญแบบพิเศษมันจากสุสานได้ แล้วเขาก็จะใช้เอฟเฟกต์นะครับผมจับ zoodiac ผมเนี่ยคว่ำหน้าเพื่อที่ให้ผมเนี่ย Exceed ไม่ได้นะครับ ผมก็เลย Droplet นะครับผมสั่งใช้งาน Droplet ทิ้ง Lightning Storm เพื่อ negate effect อ่ะนั่นแหละ แล้วผมก็ Exceed เลยครับผมเป็น Bubble 1,200 Bubble เนี่ยตีตรงได้นะครับ แล้วก็เป็น phase 2ครับผม แล้วก็ Exceed เป็น Hammer Kong นะครับ ตอนนี้เรามีวัตถุดิบ Exceed 2ไส้ Exceed ขึ้นเป็น Tiger Mortar มี 3 ไส้ละ แล้วก็ Exceed ต่อขึ้นเป็น Arceus นะครับผม มี 4 ไส้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยซุดเราเนี่ยจะสามารถล้างบอร์ดได้ 2 ที ผมเข้า End Phase นะครับ แล้วกดสั่งใช้งานเอฟเฟกของซุด ถอด 2 ล้างสนามครับ เคลียร์บอร์ดได้แล้วนะ แล้วเขาก็ใช้ Virtual World Gate ที่เป็นเวทต่อเนื่องใบนี้นะครับ แล้วก็สั่งใช้งานเอฟเฟกต์ Banish Virtual World 1ใบจากสุสานออกนอกเกม แล้วก็สามารถเล็งเป้า monster 1ตัวเอฟเฟกต์ไร้ผลจนจบ turn ได้ครับ เขา banish เป็นเหล่าๆนะ แล้วก็ทำให้ซุดผมเอฟเฟกต์โดน negate Water Enchanted ก็ banish นะครับผม search Light of Aramesir แล้วเขาก็กด Light of Aramesir ครับผม อัญเชิญ adventurer token 1 ตัว แล้วก็ Virtual World กับดักต่อเนื่องใบนี้เนี่ย สามารถ banish ตัวเองจากสุสานออกนอกเกมนะครับ แล้วก็ชุบชีวิต monster Virtual World 1ใบจากสุสานได้ หลังจากชุบเสร็จเนี่ยต้องทิ้งการ์ด1ใบบนมือลงสุสานด้วยนะครับ และเมื่อกี้เนี่ยเขาก็ใช้เอฟเฟกต์ของเนียนๆนะครับผม เห็น monster level 3ถูกอัญเชิญ มันเนี่ยจะสามารถกระโดดกลับมาจากสุสานได้ และเขาก็ Exceed ต่อเป็น Phantom Knight of Break Sword นะครับผม เอฟเฟกต์ของ Break Sword นะครับผมถอดวัตถุดิบ1ใบ แล้วก็เล็งเป้าเป็น Virtual World เวทต่อเนื่องกับซุดของผมนะครับ แล้วก็ทำลายได้เลย แล้วก็โจมตีครับผม โดนไป 4,000 นะครับ เข้า main phase 2นะครับผมเขา Exceed ต่อเป็นดาวเนิร์ด แล้วเขาก็ Exceed ต่อเป็น Arceus Sky Thunder นะครับผม <laughs> แล้วเขาก็ใช้เอฟเฟกต์ของ Virtual World Gate ชิงหลงนะครับ Banish ตัวเองจากสุสานออกนอกเกม แล้วสามารถนำ monster Virtual World 1ใบจาก deck ขึ้นมือได้ เขาเลือกเป็นตัวโตโตนะครับ แล้วก็ทิ้งลงสุสาน แล้วก็จบ turn แล้วก็เข้า turn ผมนะครับ ผม draw การ์ด1ใบ draw ได้แม็กซีอาจจะไม่ใช่อะไรที่ดีนะครับในการ draw ได้แม็กซีตอนนี้ แต่ก็ตอนนี้ก็ต้องเล่นเท่าที่ทำได้ครับ อีกฝั่งนี่คือแบบเขาเก่งมากเลยนะ คือ turn แรกอะเขาซัด full combo board ตั้ง monster ตั้งเวทกับดักอะไรเยอะขนาดนั้นอะโดนผมซูดล้างบอร์ดไปทีนึงยัง comeback กลับมาได้ขนาดนี้ ถือว่าเขาลำเก่งเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ในเมื่อบนมือผมมีแพงกระท็อปผมก็ ก็กระโดดลงไปนะครับแพงกระท็อป เข้าไปใน phase ครับผมแพงกระท็อปตี adventurer token แล้วเขาใช้เอฟเฟกของสโนว์ครับผม banish การ์ดใบอื่น7ใบอัญเชิญแบบพิเศษตัวเอง แล้วผมก็ทิ้งแม็กซีไปเลยจังหวะเนี้ยเขาจะอัญเชิญแบบพิเศษนะ อัญเชิญมาผม draw 1ใบ ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับที่ draw ได้ monster Zoodiac เอามาไว้ใช้ใน Exceed ในช่วง Main Phase 2 ได้ และเมื่อกี้เนี่ยเขาใช้เอฟเฟกของ Snow นะครับจะจับแพงกระท็อปผมคว่ำหน้าตั้งป้องกัน ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นผมก็เลย โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> เขา chain ต่อได้เนียนๆนะครับ เนียนๆเนี่ยบอกว่าถ้าถูก banish ออกนอกเกมสามารถเล็งเป้าการ์ดใบอื่น1ใบที่ถูก banish สับกลับเข้า deck ได้ แล้วผมก็ chain ต่อด้วยแพงกระท็อปนะครับสังเวยตัวเองเล็งเป้าซุดและทำลาย แพงกระท็อปเป็นการ์ดที่เก่งมากเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น one card ที่จะสามารถฆ่าสุดได้ง่ายๆเลยนะ เข้า main phase 2ครับ Normal Monster Zoodiac แล้วผมก็ Exceed ครับผมเป็น Hammer Kong แล้วก็ Exceed ต่อเป็น Tiger Mortar ครับ แล้วก็ Exceed ต่ออีกครั้งเป็น Zoodiac Drident ครับผม แล้วก็สั่งใช้งานเอฟเฟกของ Drident ครับถอดวัตถุ Exceed ออก1ใบหลังจากนั้นเล็งเป้าการ์ด1ใบที่หงายหน้าอยู่บน field และทำลายมันได้เลย ผมเล็งเป้าเป็น adventurer token และทำลายนะครับ ถ้าเดินเขา draw การ์ดครับผม แล้วเขาก็เข้า Battle Phase เลยโจมตีไดเดนผมก็ใช้เอฟเฟกของไดเดนนะครับถอด1เพื่อที่จะทำลายการ์ดหงายหน้าบน field 1ใบ ผมถอนเป็น Tiger Mortar นะทำลายสโนและตอนนี้ครับในสุสานเขาเนี่ยถ้าไม่นับสโนนะจะมีการ์ดใบอื่นอยู่ในสุสาน6ใบและบนมืออีก1ใบ รวมกันได้7ใบพอดีครับและจังหวะนี้นะครับเขาก็ใส่เอฟเฟกของสโนนะครับ banish การ์ดใบอื่นทั้งหมดในสุสานและ1ใบจากบนมืออัญเชิญใบพิเศษกลับมาแล้วก็ตีไดเดนผมตาย อันนี้คือสุสานกับมือเขาไม่เหลือแล้วนะ <laughs> ดุเดือดมากครับแมตช์นี้นะ แล้วเขาก็จบ turn แล้วก็เข้า turn ผมนะครับ draw การ์ดครับ draw ได้ Droplet โอ้เล่นไม่ได้นะครับหมอบ Droplet จบ turn ครับผม <laughs> เล่นไม่ได้นะมืออย่างนี้นะ เข้า turn เขา draw การ์ด1ใบแล้วก็ตีผมเลยนะครับตูม โอเคแล้วเขาก็จบ turn ครับ เข้า turn ผม draw การ์ดครับ draw ได้ Pot of Desire ครับผม deck เราเหลือ18ใบนะซึ่งต้นเกมเนี่ยเราใช้ Pot Desire ไปแล้ว1ใบนะครับ รอบนี้จะเป็นการใช้ Pot of Desire ครั้งที่2นะครับ ก็จำเป็นต้องกดเลยฮะเพราะว่ามือเล่นต่อไม่ได้แล้วนะ แล้วประเด็นคือได้ Monster Zoodiac พอดีนะครับ ผมก็ normal Bunny Blast ไป Exceed ครับผมเป็น ชักนาย ชักนายนะผมเอฟเฟกถอดวัตถุดิบ Exceed ออก 1 ใบ แล้วเล็งเป้า monster Zoodiac 1ตัวในสุสานอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้ครับ ผมเล็งเป้าเป็น Dry Drain นะครับ แล้วก็อัญเชิญแบบพิเศษ Dry Drain กลับมา แล้วก็ Exceed ขึ้นต่อเป็น Tiger Mortar ครับ แล้วก็สั่งใช้เอฟเฟกของ Tiger Mortar นะครับ ถอดวัตถุดิบ Exceed ออก 1 ใบ และเล็งเป้าใส่ monster Exceed Zoodiac ใบอื่นเรา1ใบที่อยู่บน field นะครับ แล้วนำ monster Zoodiac 1ใบในสุสานเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับการ์ดใบนั้นได้เลย ผมเลือกที่จะเป็นไอตัวนี้นะ เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ ไอตัวนี้นะครับ Whiptail เพราะ Whiptail เนี่ยจะสามารถทำให้ Dryden เนี่ยมีเอฟเฟกเพิ่มเติมได้นะครับ นั่นก็คือถ้า Dryden เนี่ยทำการต่อสู้กับ monster ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ หลังจากคำนวณ damage ความเสียหายจะสามารถ banish monster ตัวนั้นออกนอกเกมได้ และหลังจากนั้นครับผมก็ใช้ Tiger Mortar เนี่ย Exceed ต่อเป็น Drill Driver นะครับผม ไอตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญแบบพิเศษมันลงมาแบบ Exceed ได้นะครับ ด้วยการนำมันเนี่ยมาวางทับ monster Exceed rank 4ของเราได้ 1 ตัว หลังจากนั้นก็โจมตีครับผม Drill Driver ตี Snow ครับ เข้าไป 650 main phase 2แล้วก็จบ turn พอ turn เขา draw การ์ดครับ เขาหมอบ monster 1ตัวและจบ turn turn ผม draw การ์ดโดยได้ monster Zoodiac อีกนะครับ ก็สวยครับ normal ไปนะครับ Exceed ครับผมเป็น Babel แล้วก็ Exceed ต่อเป็น Drill Driver ครับ แล้วก็ Drill Driver เนี่ยมีเอฟเฟกเพิ่มเติมด้วยนะครับ นั่นก็คือถ้ามันต่อสู้กับ monster ตั้งป้องกันจะทำ damage ทะลุนะครับ แล้วอีกฝั่งเนี่ยเขาเห็นแบบนี้เขาก็คิดว่าคงสู้ไม่ไหวแล้วนะครับ เขาก็เลยกดยอมแพ้ไปนะครับ ก็ GG นะครับผม Good Game ฮะ เป็นแมตช์ที่ดูเดือดและสนุกมากครับผม อันนี้คือ decklist ของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามีการ์ดโดนแบนด้วยนะครับ นั่นก็คือ Flying Sea ถ้าใครเล่นทันช่วง Event XC ช่วงวันแรกๆเนี่ยไอใบเนี้ยจะสามารถใส่ได้ 3 ใบนะครับ และไอใบนี้เนี่ยมีเอฟเฟกที่ห้ามไม่ให้ทำการอัญเชิญ Exceed นะครับ วันสองวันต่อมาเนี่ยโคนามิก็ได้ประกาศ banlist ฉุกเฉินของ Event Exceed นะครับ ก็คือแบน Flying Sea ทิ้งไปเลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้นครับผม อันนี้ก็จะเป็น deck คร่าวๆของอีกฝั่งนะครับ จะเป็น Adventurer กับ Virtual World นะครับ ส่วน Extra Deck เนี่ยก็จะมีแต่ Monster Exceed 15 ใบเลยครับ ประมาณนี้นะ และนี่ก็จะเป็น deck list Zoodiac ที่ผมใช้เล่นในอีเวนต์นี้นะครับผมสำหรับตัว deck Zoodiac นะครับใน main deck ของมันเนี่ยใช้การ์ดน้อยมากเลยนะผมที่ว่ามันเหลือเยอะมากเลยนะครับผมก็เลยเลือกที่จะเอาที่ว่างที่เหลือเนี่ยมาใส่เป็น hand trap แล้วก็ของแหกบอร์ดนะผมแล้วก็เอาไปเริ่มทีหลังนะครับ เน้นในการแหกบอร์ดเอานะสำหรับ deck Zoodiac deck นี้ของผม จะมี hand trap เป็น Veiler 3ใบนะครับ Maxx C 3ใบ อุระละ3ใบ แล้วก็ Transient หรือว่า Infinite Impermanence 3ใบครับเอามีมินิไม่รู้อีก1ใบนะฮะ <laughs> ลืมดูลืมไปว่าอันนี้ก็ hand trap เหมือนกัน แล้วก็เรามีของแหกบอร์ดเป็น Dino Wurstler Pankratops นะครับ Pankratops เนี่ย ผมมองว่าเป็นการ์ดที่เก่งมากเลยนะครับในอีเวนต์นี้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับ Pankratops เป็น one card ที่จะสามารถฆ่าซุดได้ ถ้าบน field เราเนี่ยมี monster น้อยกว่าอีกฝ่ายใช่ไหมครับ เราโดดมันลงไปเลย แล้วก็สังเวยมัน แล้วก็เล็งเป้าการ์ดหนึ่งใบบน field ของฝ่ายตรงข้ามทำลายได้เลย ถ้าใครใส่ 3 ได้ก็แนะนำให้ใส่ 3 นะครับ แต่ผม 2 แล้วกัน เพราะผมมีแค่ 2 ใบนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ยังมี Lightning Storm นะครับผม 3 ใบ การ์ดแหกบอร์ดนะ Lightning Storm 3 ใบ Droplet 3 ใบ แล้วก็ Evenly Match หรือว่า Kiko Shobu 3 ใบครับ แล้วก็การเพิ่ม resource อย่าง Pot of Desire นะครับ ที่จะสามารถทำให้เรา draw การ์ดจาก deck ได้ 2 ใบทันที หลังจากที่เรา banish การ์ด10 ใบ จาก top deck เราออกนอกเกมแบบคว่ำหน้า ซึ่งจะเป็นการช่วยเราเพิ่มทรัพยากรในการหาของมาแหกบอร์ด หาของมาตั้งบอร์ดอะไรต่างๆ ได้ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับการ์ดใบนี้ แล้วก็อย่างที่เห็นนะผมไม่ได้ใส่การ์ดใบนี้มา Fire Formation Tenki ไอการ์ดนี้เนี่ยจะสามารถทำให้เรา search monster เผ่านักรบสัตว์จาก deck ขึ้นมือได้1ใบ เป็นการ์ดที่ดีนะครับ แต่ผมเลือกที่จะไม่ใส่มานะ เพราะว่าถ้าเกิดเราสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ไปใช่ไหมครับ ไอใบนี้เนี่ยมันเป็นเวทต่อเนื่อง ถ้าใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยมันจะค้างอยู่บน field มันจะทำให้ผมเนี่ยกด Lightning Storm หรือว่า Evenly Match ได้ลำบากขึ้นนะครับ ผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ Tenki แล้วก็ใส่เป็น monster Zoodiac เป็นแบบตัว monster Zoodiac แทนเลยนะครับผม ก็จะเห็นได้ว่า monster Zoodiac ผมทั้ง deck เนี่ยมีอยู่ 12 ใบนะครับ โอเค ก็คงจะประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับ Decklist Zoodiac ที่ผมเอาไปลง Event Exceed นะครับ